เอามาอีกอันนึงค่ะเอาน็อตยาวๆน็อตยาวๆตัวหนึ่งค่ะอ่าเอาเล็กๆกลมๆพี่ฟ้าเล็กๆกลมๆเอาเล็กๆกลมๆมาค่ะ โอ้เก่งจังเลยหวายเดี๋ยวหัวหมง
อ้ายเก่งมากเล่ยรู้จักน็อตสั้นน็อตกลมด้วย
ใช อ่าน็อตเล็กๆกลมๆมา เอาอันยาวๆมายาวๆมา อ่าก็พี่ฟ้าก็เอาอันเล็กๆพี่พี่น้ำก็เอายาว
พี่น้ำเขาเป็นคนหยิบให้พี่ฟ้าเขาเป็นคนส่งให้ไง
ๆเออ นี่นี่นี่
อืม
ว้าวเก่งจังเลย นี่มันโค้งมัน มันก็ลักษณะเหมือนกันแหละเนาะเอากลมๆหน่อยค่ะ
เหมือนกันแต่ว่ามันเอาตากตรงราวกลางได้เห็นไหม
โอ้ย อ่าพี่น้ำเอามาค่ะ มา
เก่งจังเลย
อ่าทีนี้ นี่คือราวตากผ้าของเรา ปรบมือ อ่าเดี๋ยวทีนี้ป๊าป๊า
เก่งมาก
ป๊าป๊าจะไขให้มันแน่นอ่าเดี๋ยวนะหนูนั่งอย่าเพิ่งนา เดี๋ยวป๊าป๊าขันให้มันแน่นก่อนนะคะ
โอเค โอเคยัง
โอเคหรือยัง
โอเคทำไงโอเคทำไง
โอเคทำไง
โอเคทำไง
โอเคบ๊ายบาย
ไหนโอเคไหมพี่ฟ้าพี่ฟ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวยๆพี่พี่น้ำหันมาสวัสดีก่อนดิ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืมจุ๊บจุ๊บ